กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับเข้าสู่การสู้รบวันที่ 12 ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเข้าสู่วันที่ 12 เราเห็นอะไรเราเห็นความคืบหน้าของปฏิบัติการและก็การ จำกัดพื้นที่การสู้รบที่ชัดเจนมากขึ้น รวมไปถึงความเสียหายและก็ความสูญเสียของฝ่ายไทยเริ่มหยุดนิ่งเอาตรงนี้ชัดเจนก่อนนะครับเริ่มหยุดนิ่งพื้นที่การรบนั้นถูกควบคุมเอาไว้ทุกปฏิบัติการเป็นไปตามแผนของทหารไทยที่ยืนยันว่าต้องใช้เวลา โดยบิ๊กเล็กบอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมติดตามสถานการณ์เนี่ยนะครับตลอดนะยกเว้นตอนหลับวันนั้นแหละว่ากันตามตรงนะครับก็เห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมีลำดับการพัฒนาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้จนถึงเช้าวันนี้เขมรพยายามที่จะยิงที่ แนวชายแดนบ้านไอ้ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่บ้านสามหลังก็คือพยายามจะกลับมายึดคืน ซึ่งเป็นพัฒนาการของสถานการณ์เราอธิบายแบบนี้ก่อน ตอนแรกเนี่ยเขมรมันยึดอยู่ แล้วก็วางทุ่นระเบิดทหารไทยเข้าไปตีตีเสร็จปุ๊บไล่เขมรออกไป ไล่เขมรออกแล้วเราก็สถาปนาพื้นที่สถาปนาพื้นที่ไม่ใช่แค่ปักธงนะครับ นะไม่ใช่แค่ปักธงนะ คือการ วางแนวตั้งรับและตอบโต้ เพราะเช้าวันนี้ที่ได้ยินเสียงปืนไม่ใช่เสียงปืนรบเหมือนกับทุกวันแล้วนะครับก็คือถ้าพูดกันง่ายๆเป็นเสียงปืนที่เขมรเนี่ยนะ เข้ามารับเข้ามาแดกกระสุนปืนตั้งแต่เช้าว่ากันง่ายๆคือมึงเข้ามาเขาก็ยิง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 ก็ตุยก็เพิ่มปุ๋ยแนวชายแดนว่ากันตามตรง คือเกมมันเปลี่ยนไปวันแรกจนถึงช่วงวันที่1จนถึงช่วงสักสัปดาห์แรกเนี่ยมันเป็นอีกเฟสหนึ่ง พอหลังจากเนี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ชายแดนจังหวัดตราดนะครับเขมรเข้ามากินลูกกระสุนปืนอย่างเดียวว่ากันตามตรงเข้ามาก็ตุยเข้ามาก็ตุยนะตอนนี้ไอ้ไม่ต้องห่วงนะครับชายแดนจังหวัดตราดเนี่ยนะเข้ามาก็ตุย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 ไอ้ฮุนเซนก็คลั่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไอ้คนเขมรมึงควรตื่นได้แล้วนะมึงโดนสั่งไปตายนะมันรบไม่มีทางชนะเลยมึงจะเอาอะไรมาชนะนะ F16 กริปเพนทิ้งไข่นะทิ้งไข่เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมดประเทศเอาจริงชายแดนนะลองได้ทิ้งทุกวันดูดิ ลองทิ้งทุกวันทุกวันทุกวันโอเคนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่แนวชายแดนจังหวัดตราดเนี่ยนะนอกเหนือจากเราเนี่ยจะยิงถล่มแล้วเนี่ยเราก็สร้างความชอบธรรมไปเรื่อย ดูภาพนี้ครับเนี่ยนาวิกโยธินเอาให้ดูเลย เห็นไหม นาวิกโยธินเอาให้ดูเลยว่าเนี่ยทุ่นระเบิดเนี่ยที่ทรัมป์บอกว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันวางทุ่นระเบิด ละเมิดออตตาวาชัดเจน อันนี้ก็เป็นไอ้พบจดหมายของเขมร คล้ายๆกับว่าเป็นคู่มือการวางระเบิดอ่ะเห็นไหม เนี่ย คือมึงวิ่งเข้ามาก็ยิงยัดเข้าไปก็ตุยเรื่อยๆอันนี้ผมพูดที่ตราดก่อนนะมันต้องพูดแต่ละสมรภูมิไม่เหมือนกันมึงเข้ามามึงก็ตุยตุยไปเรื่อยๆนะตุยไปเรื่อยๆเข้าใจป่ะตุยไปเรื่อยๆนะ แล้วมันก็ทำแล้วเขมรก็นอกเหนือจากจะสั่งให้คนมาตายแล้วเนี่ยนะก็ทำภาพ AI โกหก บอกว่านาวิกโยธินของไทยแพ้ ที่ชายแดนจังหวัดตราดเห็นไหม ทำภาพ AI เอาทหารไทยนอนเต็มไปหมดนะครับ มันหลอกกันเอง ไอ้เขมรเนี่ยมันหลอกกันเองเพราะว่ามันไอ้ฮุนเซนมาอยากยึดอำนาจไว้แค่นั้นนะ แล้วคนเขมรแม่งเสือกโง่อีกเอาไป ไอ้ผู้นำแม่งก็ฉลาดแกมโกง เข้ากันคือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะอันนี้กูก็เป็นสงสารสมเพชพวกมึงนะคือไอ้ฮุนเซนแม่งก็จิ้งจอกนะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว นะสูบเลือดสูบเนื้อชาวเขมร แล้วไอ้คนเขมรแม่งก็เสือกโง่ดักดานอีกนะเขาหลอกให้ไปตุยเอาภาพไอ้อะไรเดินสักไอ้เอาภาพตราดบอกว่าทหารไทยแพ้ นะ คุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์แต่ละพื้นที่ใจเย็นผมไปทีละจุดนะฮะนี่ก็ดูนะเนี่ยเขาไปยึดได้หมดแล้วเนี่ยอันนี้อุโมงค์บังเกอร์ของเขมรที่ชายแดนตราดนะ ที่ชายแดนตราด ชัดเจนไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นตราดเนี่ย คือเราผมจะอธิบายแบบนี้เราไปห้ามไอ้ทหารเขมรไม่ได้ เราไปห้ามทหารเขมรไม่ได้ถ้ามึงจะบุกเข้ามามึงจะยิงเข้ามาเพราะมึงเลือกเอง แต่สิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่แท้จริงของตราดก็คือมึงวิ่งมึงเข้ามามึงจะตีคืนเพราะมึงเพ้อฝัน ก็โยนยิงถล่มตุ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 ่มตอนนี้เขมรก็เลยทำสงคราม AI ก็คือ หมายถึงว่า AI หลอกกันเองนะบอกว่าโอ้โหดูที่ทหารเราบุกไปที่ ชายแดนตราดแล้วนะดูที่ภาพเนี่ยทำภาพทหารไทยตุยเป็นเบือเลยเรากำลังจะได้พื้นที่ตราดคืนมโน <laughs> เข้าใจป่ะเพราะนั้นที่มันบุกเข้ามาก็ตุ่ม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 ก็เป็นปุ๋ยเรื่อยๆนะพอเป็นปุ๋ยเสร็จปุ๊บล่าสุดไอ้ฮุนเซนเนี่ยมีเอกสารของเขมรออกมาแล้ว บอกว่าคือมันบังคับนั่นแหละสั่งบังคับให้สมัคร ทหารบกก็คือทหารเกณฑ์นั่นแหละอีก 2,964 นายให้ไปรบเดี๋ยวนี้ คนเขมรมึงไม่เอะใจเลยเหรอไอ้บอยมึงไม่ไปอ่ะไอ้แวนด้าไอ้แพนด้ามึงไม่ไปอ่ะนะมึงเที่ยวไปยุยงส่งเสริมให้คนออกไปรบให้คนออกไปรบแล้วก็ทำมาเป็นดราม่าว่าโอ้โห ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวใครบังคับให้มึงไปรบอ่ะก็เสด็จพ่อมึงไงฮุนเซนไง นะไอ้ห่าเป็นนักร้องได้ไปซื้อไมค์ที่อเมริกาแล้วเสือกโง่ชิบหายเลยนะมึงเป็นอะไรนะมึงมีโอกาสไปเมืองนอกเมืองนาไปซื้อไมโครโฟนถึงอเมริกาแล้วเนี่ยนะมันไม่ฉลาดขึ้นเหรอมึงซื้อไมค์แพงๆแล้วเนี่ยทำไมมึงโง่ดักดานแบบนี้วะ มึงออกมาโวยวายว่าโอ้ตุยอีกแล้วตุยอีกแล้วตุยอีกแล้วพ่อแม่ลูกหลานต้องเสียพ่อแม่เสาหลักของครอบครัวแล้วมึงดูเนี่ยใครบังคับให้มึงไปตุยอ่ะก็ไอ้ฮุนเซนไง มันสั่งสมัครทหารอีกตั้ง 2,964 คน นะ ถ้าทหารมึงไม่ตุยถ้าทหารมึงชนะเหมือนที่มึงบอกเนี่ยแล้วมันจะไปสมัครหาพ่อมึงเหรอนะ มันจะสมัครทหารหาพ่อมึงเหรอ อีก 3,000 กว่าคนอีก 2,000 3,000 คน นะเอาตัวนี้ให้ชัดเจนก่อนนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดตราดนะเนี่ยก็ยึดอาวุธปืนเนี่ยดู Army Military Force นะ โอเคนะ เอาตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นตราดเนี่ย เราห้ามเขมรไม่ให้ยิงไม่ได้ คุณผู้ชมเราห้ามมันไม่ได้พี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยที่ได้ยินเสียงปืนในจังหวัดตราดเนี่ยนะอันนั้นคือเขมรมันแห่มาตายไงแห่มาตุยมึงเข้ามาเขาก็ยิงมึงอ่ะก็แค่นั้นน่ะก็วิ่งชนฝาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะขนาดมึงยึดฐานเนี่ยเขาไปตีมึงก็ยังชนะเลย ซึ่งยากกว่านะฝ่ายบุกเนี่ยนะต้องบุกเข้าไปในฐานยึดพื้นที่นะซึ่งยากกว่ามากนะ เพราะนั้นเนี่ย ขนาดมึงยึดพื้นที่อยู่มึงยังแพ้เลย นับภาษาอะไรตอนนี้นาวิกโยธินกองทัพเรือเขายึดพื้นที่ได้แล้วเขาตั้งแนวแล้วอ่ะเขาวางแนวแล้วอ่ะ เขาสถาปนาพื้นที่แล้วมึงจะเอาอะไรไปรบกับเขามึงก็ไปตุยโอเคนะอันนี้เอาที่พื้นที่ทางภาค ทางตราดก่อนนะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราด ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่สระแก้วกันบ้างสระแก้วนี่หนักยังหนักอยู่เพราะว่า ทั้งหนองจานหนองย่าแก้วแล้วก็คลองแผง3จุดนะสระแก้วนี่3จุด หนองจานหนองย่าแก้วแล้วก็คลองแผงอันนี้3จุด3จุดนะคือมันเป็นเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่โล่ง นะมันเป็นพื้นที่ราบอ่ะอยู่มีชุมชนของชาวบ้านมีอะไรต่างๆนานาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขมรมันก็เลย ระดมยิงมาแต่ให้จับตาดูหลังจากนี้นะ ว่าอาวุธของเขมรเนี่ยจะร่อยหรอลงหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะ F16 เนี่ยทิ้งไข่ที่ปอยเปตถล่มฐานสแกมเมอร์ ถล่มฐานคลังแสงเก็บอาวุธฟังผมดีๆนะ เพราะฉะนั้นไฮไลท์สำคัญก็รอดูว่าหลังจากนี้อาวุธของเขมรจะน้อยลงหรือเปล่าที่จังหวัด สระแก้วนะครับเพราะ F16 เพิ่งปฏิบัติการเมื่อวานนี้ไง นะเพิ่งปฏิบัติการแล้ววันซืนเนี่ยเขมรมายิง BM 21ถล่มมาโอ้โห ไร่อ้อยของชาวบ้าน 3,000 กว่าไร่เนี่ยนะไหม้หมดเลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะนั้นเนี่ย แล้วก็ดูภาพนี้ดูภาพนี้ ดูภาพนี้ช่วยกันตีแผ่เยอะๆเนี่ยกองทัพภาคที่1ทันกระแสตีแผ่หลักฐานที่ไปเจอที่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วครับ ดูนะอันนี้เป็นหลักฐานพวกสมุดบัญชีพวกรายชื่อของแก๊งสแกมเมอร์ กองทัพภาคที่1ทันกระแสบอกว่าการที่เขมรไม่ยอมออกจากบ้านหนองจานเพราะใช้เป็นฐานสแกมเมอร์นี่เองครับคือทำไมมันถึงโอ้โหไอ้เขมรเนี่ยมันถึงรักห่วงแหนบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเหลือเกินนะคือก็ไม่สังเกตเหรอ อยู่ๆเนี่ยนะมันเอา BM21 ของมันเนี่ยส่งไปที่ชายแดนบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว เยอะมากนะครับเหมือนกับมันพยายามจะป้องกันพื้นที่นี้เป็นพิเศษ ก็เลยไปเจอหลักฐานอ๋อนี่มึงเป็นรังสแกมเมอร์นี่หว่าฮะ มึงเป็นรังสแกมเมอร์ครับคุณผู้ชมมันเป็นรังสแกมเมอร์ มันก็เลยปกป้องเป็นพิเศษซึ่งเข้าทางไทยสิครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมให้ดูสื่อเนี่ย ล่าสุดสำนักข่าวบูมเบิร์กนะฮะสื่อระดับโลกนะครับ รายงานปฏิบัติการของไทยที่ทำสงครามกับกองทัพสแกมเมอร์ โดยกองกำลังของไทย พบการสู้รบตามแนวชายแดนพวกเขาส่งกำลังพลเข้าไปยังแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นภัยคุกคามต่อโลก ที่ปฏิบัติการตามประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมา โอ้โหนะ แรงจูงใจใหม่สำหรับการทิ้งบอมถล่มสถานที่ต่างๆตามแนวชายแดนในเวลานี้มีเป้าหมายขุดรากถอนโคนพวกสแกมเมอร์แล้วก็บ่งชี้เป็นนัยว่าทั้งสหรัฐกับจีนได้ไฟเขียวให้กับปฏิบัติการดังกล่าวแล้วแม่คุณผู้ชมครับเข้าทางตีนเต็มๆเลยนะครับคือตอนนี้ อาจจะมีสายของรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยโทรมาหาไอ้ปลักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศเขมรและคุณศรีศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะก็ว่ากันไปเขาแค่โทร ในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเองทรัมป์เปิดทางแล้วผมว่าเลยนะ ทรัมป์เปิดทางแล้ว เพราะทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดเรื่องไทยกับเขมรตั้งแต่ 2-3 วันก่อนที่บอกว่าเป็นปัญหาเล็กน้อย เรายุติปัญหาเล็กน้อยได้แล้วทรัมป์บอกคือทรัมป์ก็ไปให้สัมภาษณ์เอาหน้าไงเราปล่อยแกไปเราอย่าไปสนใจแกนะคือทรัมป์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์เอาหน้าละ ว่าปัญหาเล็กน้อยนะอย่าไปสนใจเลยปัญหาไทยเขมรเนี่ยจัดการได้แล้วทรัมป์ไปพูดปล่อยไปปล่อยเข้าไปช่วงนี้อย่าไปทักมันเดี๋ยวมันจะมาใหม่ จีนนะที่แรกก็นึกว่าจะมีบทบาทเยอะนะนู่นนี่นั่นเอ้าใช้วิธีการโทรไว้ นะ ก็เหมือนกับ เงี้ย เข้าใจป่ะคุณผู้ชม หลับตา หลีตาให้แล้วเนี่ยบูมเบิร์กเขารายงานนะวิเคราะห์เหมือนผมเลย ผมว่าแล้วถ้าเขาจะหยุดเขาหยุดนานแล้วนะ บูมเบิร์กบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกสนับสนุนไทย เพราะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ที่หลอกลวงคนทั้งโลก ที่หลอกลวงคนทั้งโลกเพราะนั้นเข้าทาง เพราะนั้นกองทัพภาคที่1ตอนนี้ ก็เดินหน้าถล่มได้เลยครับเนี่ยช่วยกันเอาหลักฐานในฝ่ายค้านมึงอย่าเพิ่งค้านเนี่ยมึงมาช่วยกันมึงเก่งกันเยอะๆเนี่ยไอ้พวกสสเนี่ยมึงช่วยกันตีแผ่เรื่องสแกมเมอร์หน่อยดิช่วยหน่อยดิแต่กูก็รู้แหละไอ้มันเป็นเรื่องการเมืองฝ่ายค้านแม่งก็ไม่อยากช่วยเพราะช่วยไปเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยมันก็ได้หน้าใช่ไหมตอนนี้ก็คิดถึงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันแล้วคือ จริงๆเนี่ยนะต้องช่วยกันขยี้เลยว่าหนองจานหนองหญ้าแก้วนี่หลักฐานสแกมเมอร์ปอยป่งปอยเปตเมื่อวานนี้นะครับถึงขนาดที่จีนเทาอ่ะนะมันปีนเสาขึ้นไปเอาธงแดงธงชาติจีนปักบอกไอ้ F16 มึงอย่าทิ้งตรงนี้นะเว้ยนะเดี๋ยวโดนกูเป็นคนจีนนะกูไม่ใช่พวกฮุนเซนไอ้ฮุนเซนก็บอกว่า ไอ้ฮุนเซนบอกอย่าหวั่นไหว นะไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตามแต่ไปตุย พวกมึงไปตุยกันให้หมด ลบกันให้หมดนะไอ้เขมรกูจะพูดบ่อยๆนะมึงจะควายไปถึงไหนไอ้ฮุนเซนบอกให้ทุกคนไปตุยยอมแลกทุกอย่างฮุนเซนมันเคยแลกอะไรบ้างลูกหลานมันเคยส่งไปรบไหมนะพวกมึงก็อย่าควายให้เยอะไอ้หารับใช้ใต้ตีนฮุนเซนมันส่งไปตุยแล้วนะครับ มันส่งไปตุยนะ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่กองทัพภาคที่1เนี่ย ถ้ามวลมนุษย์ถ้าคนไทยนะสื่อไทยเนี่ยอยากช่วยกันตีแผ่เรื่องสแกมเมอร์นาทีนี้เลยกำลังเข้าทางเลย เพราะทั่วโลกกำลังสนใจไงเนื่องจากว่าไทยเนี่ยทิ้งบอมที่ปอยเปตไงพอไทยทิ้งบอมที่ปอยเปตปุ๊บสื่อเขาสนใจดิเพราะว่าปอยเปตแม่งเป็นเมืองที่แบบว่าคนทั้งโลกเขาก็รู้จักว่าเป็นเมืองไอ้การพนันเป็นเมืองสแกมเมอร์เป็นเมืองการหลอกลวงทั่วโลกพอมันมีการทิ้งบอมไปเกิดขึ้นที่เมืองเนี่ยสื่อเขานำเสนอเลยบอกว่าไทยกำลังจะเป็นพระเอกแล้วนะจะขุดรากถอนโคน เห็นไหม ขุดรากถอนโคนชัดเจนไหมอันนี้คือปฏิบัติการที่กองทัพภาคที่1ก็สู้กันไปแต่ผมคิดว่า เดี๋ยว เอาว่าตั้งแต่บัดเนี้ย ผมมั่นใจของผมว่าอาวุธที่โจมตีหนองจานหนองหญ้าแก้วกับคลองแผงจะน้อยลง เพราะตอนนี้กองทัพอากาศได้รับความชอบธรรมจากทั่วโลกแล้ว ให้ถล่มปอยเปต เอาเลยนะนาทีทองแล้วโอกาสอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะเป็นโอกาสอันดีเลยครับที่จะถล่มปอยเปตเอาอาวุธไปซ่อนเยอะๆนะจะได้ถล่มนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่กองทัพภาคหนึ่งนะ คือไม่แต่ คือผมอธิบายแบบนี้ ความจริงมันอยู่ข้างเราเนี่ย คุณผู้ชม ไม่วันใดวันหนึ่งทั่วโลกเขาก็จะเห็น ความ เลวระยำของไอ้พวกเขมร ของไอ้พวกประเทศกัมพูชาของไอ้ฮุนเซนความจริงก็คือความจริงความจริงมันอยู่ข้างเรานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอดูนะผมว่า น่าจะใกล้แล้วล่ะนะ น่าจะใกล้แล้วล่ะ โอเคนะอันนี้เสร็จปุ๊บทีนี้มาต่อกันที่กองทัพภาค2กองทัพภาค2ก็ เป็น ก็จะหนักอยู่ตรง350เนี่ยล่าสุดเนี่ยกองทัพภาค2ออกแถลงการณ์เนี่ยให้ดูก็ได้เนี่ยออกเนี่ยเมื่อกี้นี่เองเนี่ยนะบอกว่ายังเอาร่างของทหาร2นายออกมาจากพื้นที่ไม่ได้นะครับ ยังเอาออกมาไม่ได้นะยังออกมาไม่ได้ แล้วก็เนิน350ยังรบกันอย่างเข้มข้น นะ ยังรบกันอย่างเข้มข้นก็ปล่อยทหารเขาทำไป ปล่อยทหารเขาทำไปในพื้นที่กองทัพภาค2ก็คือเนิน350เนิน350ส่วนที่เหลือเนี่ยคุมสภาพได้หมดแล้วนะครับ คือคำว่าคุมสภาพเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจะคุมสภาพได้แบบไหนซึ่งผมย้ำนะเราไปห้ามไม่ให้เขมรมันยิงเข้ามาไม่ได้ มันเป็นเรื่องของมัน การที่ได้ยินเสียงปืนก็เพราะมันยิงเข้ามาไงแต่ผมบอกเลยนะการที่มันยิงเข้ามาการที่มันดันเข้ามาเนี่ย สมัครทหารเพิ่มเนี่ยนะก็ตุยไปเรื่อยๆนี่ให้ดูภาพเนี่ย เดี๋ยวไอ้นำเสนอภาพเนี่ยนะ ไอ้ นำเสนอภาพไปเดี๋ยวไอ้เขมรมันก็ไม่เชื่อหรอกนะเพราะควาย ควายล้วนๆไม่มีงัวผสมนี่คุณผู้ชมอันนี้คือทหารช่างนะ ทหารช่าง นี่ครับ เข้าไป ปฏิบัติการแล้ว ที่ช่องอานมาไอ้อนุสาวรีย์ตาอมมึงอ่ะหายไปจากแผนที่โลกแล้วนะ หายไปจากแผนที่โลกแล้วทหารช่างเข้าไปสถาปนาพื้นที่แล้วการที่ทหารช่างเข้าไปแบบนี้เขาก็ไปทำอะไรอ่ะก็ไปทำบังเกอร์ทำแนวรบอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ คือเกมเร็วนะคือรอบนี้ทหารไทยเนี่ยสุดยอดเลยนะยึดปุ๊บสถาปนาปั๊บทหารช่างเข้าเลยครับ เก็บกู้ทุ่นระเบิดอะไรต่างๆนานาเสร็จปุ๊บวางแนว พอทหารไทยวางแนวเสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมนะ มึงเข้ามาก็ยิงทิ้ง นาทีนี้ยิงอย่างเดียวเขียวลูกพ่อนะเข้ามาอีกก็ยิงทิ้ง เข้าใจยังเพราะนั้นเนี่ยทหารไทยคุมเกมหมดแล้วครับ คุมสภาพหมดแล้ว และมั่นใจว่าหลังจากนี้ความสูญเสียจะเริ่มน้อยลงละ นะไอ้พวกนักวิชาเกินนักวิชาอะไรต่างๆนานาที่ออกมาพูดกันเนี่ยนะครับมึงไม่เข้าใจมึงไม่เคยตีกับใครใช่ไหมชีวิตเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่เข้าใจหรอกเพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงวันที่12เราควบคุมสถานการณ์ แล้วก็บอมเข้าใส่ฐานสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไปซ่องสุมอาวุธอะไรกันเนี่ยนะครับ ทั่วโลกชาวโลกก็ชอบ สื่อระดับโลกก็สนใจเพราะนั้นเนี่ยไอ้ปอยเปตเนี่ยทหารไทยเราก็ไม่ได้ไปสอนเขานะแต่ถ้าถล่มบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นข่าว ถ้าถล่มปอยเปตบ่อยๆมันจะเป็นข่าวนะถล่มบ่อยๆเป็นข่าวแล้วไอ้พวกเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันก็จะถูกแฉออกมาเรื่อยๆคนทั้งโลกเขาก็จะสะใจ นะเพราะว่าไอ้แก๊งสแกมเมอร์เขมรเนี่ยมันหลอกคนทั่วโลกมันไม่ได้หลอกแค่คนไทยโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพรวมของสถานการณ์ในวันที่2รบยังไงก็ชนะ เพราะไม่ได้รบแล้ว เพราะตอนนี้เนี่ย 90% ก็แค่เฝ้าบ้านน่ะเอา เหลืออีกประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยึดคืนได้หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเฝ้าบ้าน ไทยเฝ้าบ้านละมึงเข้ามาก็ตุยเข้ามาก็ตุยไอ้ฮุนเซนก็บ้าอยู่คนเดียวไอ้พวกเขมรก็เสือกโง่ไอ้ฮุนเซนก็สั่งให้ไปสมัครทหารเกณฑ์ไอ้นี่ก็ไปรบไหนไอ้บอยไอ้แวนด้ามึงไม่ไปรบอ่ะนะ มึงไม่ไปรบอ่ะ แล้วคนที่จะตายเพิ่มเติมเนี่ยนะล็อต2เนี่ยนะ ล็อต2เนี่ยที่จะสั่งไปอีก 3,000 ตุยเนี่ยนะ ก็ไปตุยอีกก็มึงก็คิดดิว่าทำไมเขาต้องสั่งให้พวกมึงไปตุยนะ มึงฟังกูเนี่ยนะถ้ามึงมองแบบไอ้ใจเป็นกลางนะ ตอนเนี้ยมึงส่งทหารเข้าไปที่ชายแดนตราดมึงจะไปยึดเขาได้ไงวะ นะเขายึดเขาไล่มึงออกไปแล้ว มึงเข้าไปเขามีทั้งโดรนมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งกองทัพเรือฮะมีทั้งเรือรบเรือหลวงไหนจะเครื่องบินอีกฮะ ไอ้ทหารเขมรมึงควายกันหรือเปล่าวะ ไอ้บอยมึงต้องประท้วงมึงต้องประณามฮุนเซนไอ้แวนด้านะว่าพอสักทีอย่าส่งทหารไปตุยส่งทหารไปรบเราสู้เสียมไม่ได้แล้วเราต้องยอมรับความเป็นจริงเราเก่งกว่ามันเรื่องเดียวอ่ะก็คือแม่งตอแหลโกหกหน้าด้านๆหลอกล้างสมองกันเองแล้วก็ทำภาพ AI มึงต้องไปบอกไอ้ฮุนเซน หยุดได้แล้ว เนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย3ใช่ไหมไอ้ภาค2ภาค1แล้วก็ตราดนะไอ้ตราดนี่แพ้ราบคาบเลยนะครับ ตราดเนี่ยนาวิกโยธินเราเนี่ยนะ ถ้าผมจะบอกว่าขนหน้าแข้งยังไม่ร่วงเลยเนี่ยมันก็จะดูเวอร์ไปนะแต่นาวิกโยธินไม่สะเทือนขี้เล็บเลยนะรอบนี้เนี่ยเอาพูดตรงๆนาวิกโยธินไม่สะเทือนขี้เล็บเลย ไม่สะเทือนขี้ตีนเลย เพราะนั้น มึงก็หัดไอ้ส่งสารทหารเขมรบ้างส่งไปก็ตุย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  ฮะ เข้าใจปะ โอ้โหนะ ชัดเจนนะฮะรอบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรละมันก็เอาให้จบเอาให้จบเหลืออีกไม่เยอะละ เหลืออีกไม่เยอะ นะครับนี่คือสถานการณ์ข่าวล่าสุดนะหากชื่นชอบผมยุคน EasyYukhon เนี่ยนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นไปเจอกันที่ช่องเนชั่นนะ 17:37 น.จนถึง 2 ทุ่มเปิดทีวีเลยช่อง 22 นะครับรายงานข่าวชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาแล้วก็เกาะติดสถานการณ์เอาความจริงมานำเสนอและที่สำคัญผมเป็นสื่อที่ยืนหยัดเคียงข้างประเทศไทยนะครับผมไม่เลือกข้างผมไม่เป็นกลางนะครับนะไม่เป็นกลางไม่เป็นกลางนะครับไม่เป็นกลางนำเสนอนะเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ช่วงนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามิน แล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ Inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ